ลือลั่นสนั่นแดนใต้ยิ่งใหญ่สุดอลังการสถานแผ่นดิน เมื่อสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้โปรโมเตอร์สนามมวยลุมพินีผนึกพลังกับสมหมายสกุลเมตตาประธานกลุ่มพลังใหม่ร่วมกันจัดอภิมหาศึกมวยไทยมาสุมามหาระทึกศึกพิทักษ์ธรรมบวกสอสมหมาย ศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามมวยโรงยิมสนามตินสูลานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาอหังกากึกก้องกัมปนาท ศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาเปิดสงครามมวยไทยเก่งเล็กเก่งใหญ่ดาวรุ่งดาวโรดดาวเดือดคนจะมาเจอกันทุบพับจับหักต่อยตีขยี้แทงแรงร้อนทะลุองศาเดือด ดูเอกหนึ่งยอดมวยอัจฉริยะขวัญใจมหาชนตลอดกาลคุณขอมาแสงมณีสอกาแฟมวยไทยไอ้ซ้ายสะบัดชัยล่องใต้มาสกัดความโหดหินของยอดมวยสองสถาบันผู้ร้อนแรงแห่งยุคเขาคือนักชกถ้วยพระราชทานไทยไฟก้องไกลเอนนี่มวยไทย แสงมณีปะทะก้องไกลใครก็จัดไม่ได้แน่หัวสุพิษจัดให้จัดได้คนเดียวแสงมณีปะทะก้องไกลก้องไกลปะทะแสงมณีซ้ายชนซ้ายซ้ายชนซ้ายหลับไม่หลับไม่นับไม่น็อกเตะให้กระจุย เอกสองดูคู่คาใจล้างตาก้าวหน้าอพิมลศรีแตกหักต้านโหดยอดเด็กเพชรออัจฉริยะก้าวหน้ากระหน่ำยอดเด็กเพชรยอดเด็กเพชรทะลวงก้าวหน้าเตะให้ยับสับให้กระจุย เอกสามตะลึงกับคู่คุณขอมาศิวกรเกียรติเจริญชัยแชมป์ประเทศไทยขวัญใจชาวสตูลกลับใต้มาล้างตาเพชรอูทองออกขวัญเมืองทำเรื่องถล่มแบบ one stop fight ไม่มีภาคสามต้องประชิดติดตามชม เอกสี่สุดระทึกกับคู่เดือดติดโหดเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์แชมเปี้ยนมหากาฬเดินหน้าดับซ่าเทพเมืองลุงปะตักเทพปากบางค้าข้าวคู่นี้เกมสั้นหรือเกมยาวต้องไปชมไปเชียร์ เอกห้าสุดตื่นเต้นกับคนไม่ยอมคนภาคพิเศษเสกสรรออกขวัญเมืองลงใต้ดับเห้ารองแชมป์อิซูซุคนไฟบินเมืองตรังปราบศึกสีโอปอลโลกกันในขาหักเสกสรรต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์จุดเปลี่ยนหรือจุดดับเชื่อกันยับถึงเลือด สุดเดือดสุดเชือดสุดเฉือนกับคู่เอกร่วมรายการที่คับคั่งจิตเพชรรัตนพานุปะทุกับแรมบองลีซอการค้า เด่นทุ่งทองสิงห์มาวินขุนเข่าไม่มีตาพุ่งไล่ล่าสุดรักปากบางค้าข้าวนี่คือดาร์บี้แมตช์เมืองสงขลาดูที่ว่าใครจะชนะลุ้นแชมป์ขวัญใจนาทวีเพชรพิมลศักดิ์ชรบพิสู้ศักดิ์ศรีอคันตุกะแข้งมหาโหดลมโชยชอเทรพัฒน์อัดแหลกแลกระหำ แค่นี้ยังไม่พอยังตามต่อด้วยยอดมวยประกอบรายการที่คับคั่งมวยไทยใจสู้ประกอบรายการที่เพียบเฉียบทุกคู่น่าดูทุกยกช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 กกันสุดใจขาดดิ้น ศึกมวยไทยสุดใหญ่สุดดังพลังแรงครั้งนี้ถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าเวลาสองทุ่มถึงสี่ทุ่มเสิร์ฟความมันถึงบ้านคุณอย่าพลาดศุกร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าร่วมใจไปเชียร์ไปชมศึกพิทักษ์ธรรมบวกสอสมหมายณสนามมวยโรงยิมสนามติณสูลานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาวันศุกร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมนี้วันเดียวนั้นคือวันเผด็จศึกวันจารึกแห่งศึกพิทักษ์ธรรมบวกสอสมหมายถนนทุกสายมุ่งสู่จังหวัดสงขลาสถานฟ้าสะเทือนดิน